สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่กิ่งมาอัปเดตแม่ทองเพิ่มนะคะ วันนี้แม่ทองเพิ่มดูสดใสใช้ไรกว่าเดิมค่ะ แม่ทองเพิ่มมีชุดใส่แล้ว ดีแม่กิ่งไม่ได้ใส่คอล่าให้น้องแล้วค่ะ เพราะว่า คอล่าเหมือนกับว่าน้องจะถึงแผล น้องจะก้มถึงแผล เพราะว่าน้องจะเป็นคนสูง แม่กิ่งก็เลยไปซื้อเสื้อมาให้น้องใส่เอา น้องดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แข็งแรงแล้ว แม่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นะลูกนะ แม่ๆไม่ต้องห่วงหนูแล้วนะคะ หนูแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ หนูต้องกราบขอบพระคุณคุณสิริชัยแล้วก็ ยามพานะคะ ที่ได้เมตตาให้หนูได้ทำหมันนะลูกนะ กินอิ่ม เด็กๆเพิ่งจะกินอาหารกันอิ่มค่ะ แล้วก็บางส่วนแม่กิ่งก็เอาไปไว้ที่สวนหย่อมกัน แต่เดี๋ยววันนี้ก็คงจะต้องเอาเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า เดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มทยอยทำสวนหย่อมละ เพราะว่าของเข้ามาส่งแล้ว หนูขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเป็นห่วงหนูนะลูกนะ ดูเขาก็ยังไม่ลืมลูกนะคะ แล้วก็ลูกๆก็ไม่ลืมแม่ เหมือนเขาจำกลิ่นกันได้อะค่ะ ลูกๆก็จะมาคอยเล่นป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆแม่ ส่วนแม่ก็ยังจำกลิ่นลูกอยู่ เขาก็จะเล่นของเขาสองคนพี่น้องเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ มามุดหาแม่ โอ้ย หนูมุดเข้ามาได้ไงลูก มันที่มันแคบๆเอง ที่มันแคบนิดเดียวเองลูก ดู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  ทโมนมากค่ะสองคนนี้ ปีนป่ายเก่งมากเด็กสองคนนี้ ปีนเข้ามาทำไมลูก ฮะ แล้วจะออกได้ไหมน่ะ ที่มันแคบ ปีนเข้ามาทำไม เนี่ยค่ะ แม่ลูกเขายังมี ความรักความห่วงใยให้กันตลอด เด็กน้อยก็จะเป็นลักษณะนี้ รุ่นลูกแม่ทองเพิ่มนี่จะปีนเก่งค่ะ เมื่อวานแม่เกียงมาที่บ้านเห็นเด็กๆเล่นอยู่บนหลังกรงยังแม่เกียงยังถามบอกว่าทำไมเอาเขาไว้หลังกรง แม่กิ่งเลยบอกว่าไม่ได้เอาไว้เขาขึ้นไปของเขาเอง เขาปีนขึ้นลงเขาเองเราไม่ต้องไป นี่เขาเลยไปจับเขาเลย แม่เกียงยังงงว่าเอ๊ะทำไมปีนเก่งจังบอกใช่ เด็กๆปีนเก่งมาก ลูกแม่ทองมายังไม่ปีนเก่งเท่ากับลูกแม่ทองเพิ่มค่ะ สองสาวนี้จะปีนเก่งแต่ลูกแม่ทองมายังปีนไม่ค่อยเก่ง ดูซิจะลงยังไงใช่ไหมลูกนั่งดูลูกน้อยจะลงยังไงนะ ทองเต็มของเราจะลงยังไงนะจะลงได้ไหมนะ เดี๋ยวแม่เอาลงลูกเดี๋ยวแม่เอาลง เดี๋ยวแม่เอาลงนะ เนี่ยค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงทองเพิ่ม ทองเพิ่มน้องแข็งแรงแล้วค่ะ ส่วน สองคนนี้พี่ทองแท้กับทองมี ลูกแม่กำไรทองโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วค่ะ รุ่นนี้ แม่ไม่ต้องช่วยแล้วใช่ไหม หนูขึ้นมาหลังกรงได้แล้วใช่ไหมลูกโอ้เก่งมากๆเลยเด็กคนนี้ เก่งเหลือล้น เก่งมากเก่งไม้เลยทองเต็มของแม่เนี่ย พี่ทองแท้อย่าแกล้งน้องนะลูก พี่ทองแท้อย่าแกล้งหนูนะ หนูอยากเล่นกับพี่ทองแท้ นี่ค่ะ จะลงอีกแล้วเหรอไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลงลูก ทองเต็มไม่ต้องลงจะลงไปไหน โอ้ จะลงไปไหนลูก สาวน้อยทองมีของเราปกติไม่ค่อยลงข้างล่างแล้วค่ะพักนี้ ห่วงกินอยู่แต่ข้างบน เด็กน้อยเล่นเหนื่อยหลับไหลบนหลังกรงแม่ค่ะ ทองเติมนอนกอดหมอนแม่ เขาจะได้กลิ่นแม่เขาอยู่ ในหมอน เขาก็เลยจะชอบนอนกอดหมอนแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้เล่นคึกคักคึกคักข้างล่างกัน แล้วก็ปีนขึ้นปีนลง แต่ตอนนี้เริ่มหลับไหลกันแล้วเด็กๆ เด็กน้อยของเรา นอนเอาแรงนะลูกนะ นอนเอาแรงก่อนนะพวกหนู เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่ของเขาสองคนแบบนี้ พี่น้อง ก็จะไม่ไป อะไรกับใครมากมาย แต่ก็มีตอนเช้าๆก็มีมาวิ่งเล่นกับสามใบเถาของแม่ทองมามั่งเหมือนกัน ค่ะ แบบนี้ แม่ก็กินทั้งวัน ทองเพิ่มน้องกินเก่งค่ะ